พระองค์ตรัสต่อไปว่าสิ่งใดที่ท่านขอในนามของเราเราจะกระทำสิ่งนั้น หรือสิ่งใดที่ท่านสั่งคุณไม่ได้สั่งพระเจ้าคุณสั่งอุปสรรคให้ออกไปจากชีวิตของคุณพระองค์จะกระทำสิ่งนั้น เอเมน วันนี้เราได้เห็นความสำคัญของพระนามแล้ว และเราได้เห็นว่าในพระนามนั้นมีสิทธิอำนาจที่ยิ่งใหญ่สูงสุด และเราจำเป็นต้องเอาสิ่งที่เรามีออกไปใช้ด้วยเราต้องรู้จักใช้และเราสามารถใช้สิทธิอำนาจได้โดยการสั่ง ครั้งสุดท้ายที่คุณสั่งในพระนามของพระเยซูคือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่คุณระลึกถึงพระนามของพระองค์คือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่คุณเอ่ยถึงพระนามของพระองค์คือเมื่อไหร่ จากสดุดีบทที่20ข้อ7นะครับ กษัตริย์ดาวิด ได้สามารถเอาชนะอุปสรรคได้โดยการระลึกและเอ่ยพระนาม ผมอยากให้เราระลึกถึงตอนที่ท่านเริ่มต้น ต้องไปเผชิญกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่ ของชาวฟิลิสเตีย และหนึ่งในแม่ทัพนะครับแม่ทัพที่ตัวใหญ่ตัวสูงใหญ่มากชื่ออะไรนะ โกลิโก ใช่ไหม โกลิโกได้ออกมา ท้าทายกองทัพของพระเจ้าทุกคนกลัวแม้กระทั่งกษัตริย์ก็กลัวแม่ทัพก็กลัวทหารทุกคนกลัวหมด ใช่โกลิโกไหม โกลิอะไร โกลิอัด <laughs> อ่านเจอหรือยัง รู้ไหมว่าดาวิดพูดกับโกลิอัตว่ายังไง ใน1ซามูเอลบทที่17ข้อที่45นะครับ แล้วดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่าท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วยหอกซัด จำได้ไหมที่ดาวิดได้กล่าวไว้ว่าบ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบเรื่องม้าหรือเรื่องพลังอำนาจทางการทหาร แต่เราอวดเรื่องพระนามของพระเจ้าหรือเราระลึกถึงและกล่าวถึงพระนามของพระเจ้าและนี่คือสิ่งที่ดาวิดทำ ท่านมาหาข้าพเจ้า ด้วยดาบด้วยหอกและด้วยหอกซัด แต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลผู้ซึ่งท่านได้ท้าทายนั้น และเราพบว่าอีกแป๊บหนึ่งโกลิอัทก็ล้มลงไปนอนกับพื้น ตายคาที่ เพราะเขาเจอกับพระนามขององค์ พระบิดาเจ้า แล้ววันนี้เมื่อคุณเจอกับศัตรูของคุณ ไม่ว่ามันจะมี สิ่งที่ข่มขู่ภายนอกให้คุณกลัวเพียงไรไม่ว่าจะเป็นหนี้สินไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มองภายนอกแล้วมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน อย่าให้คำโอ้อวดของมันมาทำให้คุณหวั่นไหว จงวางใจในพระนามของพระองค์แล้วบอกเลยว่าโรค ซาตานแกมาด้วยโรคนี้ แต่ฉันจะมาหาแกในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าทายดูสิครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราต่อต้านมารมันจะ
เซตานจะไป
หนี เราไป เอเมน วันนี้เราได้ยินสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้ว สิ่งที่คนมองข้ามสิ่งที่คน พูดกันแต่ไม่เห็นคุณค่า แต่วันนี้เราได้เห็นคุณค่าเราเห็นความสำคัญเราเห็นสิทธิอำนาจที่ยิ่งใหญ่ เราเห็นสิทธิอำนาจที่เป็นของเราที่เราสามารถใช้ได้ตลอดขึ้นอยู่กับเราจะใช้หรือเปล่า เอเมน เมื่อเราใช้ชีวิตของเราจะราบรื่น ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับพระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ท่ามกลางสถานการณ์และปัญหาร้ายๆทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิตของมนุษย์ แต่พวกเราสามารถกล่าวแบบเปาโลได้ อยู่เสมอ ว่าแต่ท่ามกลางเหตุการณ์ทั้งปวงนั้น เรามีชัยเหลือล้นโดยทาง องค์พระเยซูคริสต์ เราสามารถกล่าวได้เหมือนกับผู้ที่เขียนสดุดีว่า แม้บางคนจะโอ้อวด ระลึกถึงหรือกล่าวถึง อาวุธของเขาที่จะเข้ามาห้ำหั่นเรา แต่เราระลึกถึงและกล่าวถึงพระนามของพระองค์พระนามขององค์พระเยซูคริสต์พระนามที่อยู่เหนือนามทั้งปวงและโดยพระนามนี้เราจึงรอดจากทุกสถานการณ์เราขอบพระคุณพระองค์และขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน วันนี้ได้อะไรไปบ้างไหมครับ ได้ไหม ได้นะถ้าไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาของผมแล้วนะ เอเมนพระคัมภีร์บอกว่าชาวนาออกไปแล้วหว่าน บ้างก็ตกในข้างทางบ้างก็ตกในดินที่ อยู่ท่ามกลางหินบ้างก็ตกท่ามกลางหนามบ้างก็ตกที่ดินดี ผมเองใช้ความเชื่อว่าคุณเป็นดินดี <laughs> ส่วนคุณจะเชื่อว่าคุณเป็นทางเดินก็แล้วแต่คุณ <laughs> แต่ผมเชื่อว่าคุณเป็นดินดีเอเมน ดังนั้นคุณทุกคนได้ เอาละครับเดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อ อาหารร่วมกันนะครับพระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับอาหารฝ่ายวิญญาณขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารฝ่ายกายที่พระองค์ได้เตรียมไว้ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานพระสัญญาที่จะชำระอาหารมื้อนี้ให้สะอาดเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราและเราเชื่อว่าโดยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงโปรดฟังคำอธิษฐานนี้และชำระอาหารมื้อนี้แล้วเราขอบพระคุณที่พระองค์ได้ให้ความรักที่เรามีต่อกัน มั่นคงเข้มแข็งและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน ครับ